พ่อของหลวงพ่อปานเนี่ยท่านได้มาฝากกับหลวงพ่อสุ่นที่วัด ว่าให้มาศึกษา วิชาความรู้แล้วก็มาบวชเณร แล้วพอ 20 ในปี 2438 ก็บวชเป็นพระณอุโบสถวัดบางนมโคในประวัติเนี่ย ก็ถือเป็นลูกศิษย์องค์สำคัญ ของหลวงปู่สุ่น เพราะว่าหลวงปู่สุ่นเนี่ยในบันทึกเนี่ยของหลวงพ่อพระราชพรหมยานพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย ท่านก็บันทึกว่า หลวงพ่อสุ่นเนี่ยรับหลวงพ่อปานเป็นลูกบุญธรรม หมายมั่นปั้นมือว่าวิชาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะถ่ายทอดได้ทั้งหมดเลย พระพุทธรูปหรือพุทธเสนาถองค์นี้เนี่ย หลวงพ่อปานโสนันโทก็ดีเนี่ยท่านมาเรียนวิชากับหลวงปู่สุ่นเนี่ย ท่านก็ใช้พระพุทธรูปองค์นี้ในการเจริญกรรมฐาน ท่านจะเห็นประวัติพ่อปานตอนหนึ่งที่มาเรียนกรรมฐานพ่อสุ่นว่าท่านเพ่งพระเนี่ยกสิณเนี่ยท่านพ่อสุ่นบอกท่านไปนั่งเพ่งพระปานไปเพ่งพระพุทธรูป ถ้าลูกเพ่งได้ขยายได้หดได้แสดงว่าลูกสำเร็จวิชา พ่อปานท่านก็ไปเพ่งก็คือพุทธรูปองค์นี้ แล้วท่านก็เพ่งจน ขยายได้หดได้เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปพระพุทธไสยาสน์องค์นี้นี่ จึงเป็นพระที่สำคัญอีกองค์หนึ่งเนี่ยบางคนบางท่านไม่รู้มาที่วัดก็เข้าไปกราบไหว้ได้ วิหารก็เปิดตลอดนะไม่ได้ปิดเปิดตลอดเนี่ย